กราบขอโอกาสครับผม วันนี้ก่อนที่จะได้พากันสวด ปาติโมกขคาถา วันนี้เป็นวันคล้ายกับวันที่พระ ผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง วิสุทธุโปสถวิสุทธิ อุโบสถ ในท่ามกลางของพระภิกษุสงฆ์ผู้ ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันตขีณาสพผู้ ทรงไว้ซึ่งอภิญญา ในคราวนั้น แล้วก็เป็น เหตุและปัจจัย สืบมาจนถึง หมู่คณะเราท่านทั้งหลาย ในวันนี้ ก็นับว่าเป็นความมีโชคเป็นความโชคดี เป็นความมีวาสนา ที่เราได้ปฏิบัติตน อยู่ในกรอบขอบเขตของ พระธรรมวินัยยิ่งเฉพาะในหมวด ที่เรียกว่าปาติโมกข์ คำว่าปาติโมกข์คือหลักการคำว่าปาติโมกข์ คือหลักที่พระภิกษุหรือผู้เข้ามาบวชในพุทธศาสนา อาจจะต้อง ประพฤติปฏิบัติตาม อันนั้นคำว่าปาติโมกข์ไม่ได้หมายถึงว่าศีล ในพระปาติโมกข์อย่างเดียว ปาติโมกข์ในที่นี้ก็คือความเป็นหลักใหญ่ ในพระพุทธศาสนาความเป็นหลักใหญ่ใน พวกเราผู้เป็นบรรพชิต นักบวช จึงควรอย่างยิ่งที่จะยกหลักการนี้ น้อมนำสู่การประพฤติปฏิบัติที่นี้ ประพฤติปฏิบัติเพื่อเหตุใด ก็เพื่อให้เกิดความงดงาม ให้มีความงาม ในพระพุทธศาสนา เริ่มต้นตั้งแต่ มีความ ดีงาม ในเรื่องของ การละดีงามในเรื่องของการเจริญ ดีงามในเรื่องของการคุ้มครอง จิตใจของตนเอง นับตั้งแต่สัพพะ ปาปัสสะอกาลนังก็คืองดเว้นละเว้น ละเลิกแล้ว ก็ได้ความงามกุศลสูก็ได้ความ งอกงามขึ้นมา เมื่อประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ แล้วก็คุ้มครองใจอันนั้นได้ความที่ เป็นความที่งอกเงยงอกเงยแล้วก็งาม เพิ่มเติมแล้วก็งามละเว้นแล้วก็งาม อันนั้นความงามในพระพุทธศาสนาความงามโดยส่วนตัว ของเราท่านแต่ละรูปแต่ละองค์ ความงามโดยหมู่คณะ คณะกะโสภโน งามด้วยหมู่คณะแล้วก็ งามด้วยพระธรรมวินัยอันนี้คือหลักของความงามเรียกว่างามด้วยตนงามด้วย หมู่คณะงามด้วยธรรมะสามอย่างนี้นะพระพุทธองค์จึงได้ตรัสไว้ ในหลักที่พวกเราจะต้องรีบเร่งขวนขวาย ในการประพฤติการปฏิบัติ นะเพื่อยังความงามนะให้เกิดขึ้นนะเช่นว่าอยู่สงบแล้วงาม อยู่ในที่สงบสงัดแล้วงาม สงบปากสงบคำแล้วงามนะสงบ กาย นะสงบกิริยาทางกายอาจระโคจระแล้วก็งามนะสงบใน เสนาสนะการเป็นอยู่ สงบแล้วก็งามนะสงบ ในเรื่องของการรู้ประมาณโภชเนมัตตัญญุตาภัตตัญจะ มัตตัญจะภัตตสมิงนะประมาณในเรื่องของการอุปโภคบริโภคแล้วก็งาม นะถึงที่สุดแล้ว ก็ถืออธิจิตเตภาคเพียรในการยังจิตให้ดีขึ้นยังจิตให้งดงาม มากยิ่งขึ้นนะฉะนั้นความงาม เหล่านี้พระพุทธองค์วางเป็นอย่างยิ่งที่จะให้หมู่เราท่านได้ประกาศความงามต่อสาธุชนทั้งหลายด้วยความอดทน อดกลั้นขันติปรามังโตตโปติติขานิพพานังปรมังวัฏฏันติพุทธา ผู้ประกาศทางของพระพุทธทางของผู้รู้คือพระนิพพานจะต้องรู้อดรู้ทน ไม่บังคับข่มขู่ใครเขาให้เชื่อแล้วก็ไม่กะเกณฑ์ให้ผู้ใดมา เชื่อตามแต่ให้เขารู้ได้เห็นได้เข้าใจได้ ทั้งนั้นอย่าได้ ประพฤติตนนอกเส้นทางของสมโนโหติปรังวิเหทะยันโต อันนี้คือหลักที่หมู่เราท่านทั้งหลายจะได้ทบทวน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้บำเพ็ญตนมาช้านานก็จะได้ย้อนทบทวนผู้ศึกษาใหม่ก็จะได้เร่งรัดขวนขวายเข้าถึงความ งามเหล่านั้นให้ได้ผู้บวชมาช้านานได้หลายพรรษาเราก็ต้องย้อนทบทวนใคร่ครวญว่ากายงามวาจางามจิตใจงามวิถีชีวิตความเป็นพระของเราเนี่ยงดงามมากน้อยเพียงใดนะความงดงามเกิดขึ้นความงอกงามเกิดขึ้น นะความได้นะรู้ตัวเองนะได้เงยหน้าเงยตาเงยใจ นะแล้วได้ความงดงามขึ้นมาอันนั้นไม่ว่าการงดเว้นนะการเป็นอยู่เรียบง่าย นะก็มีความสำคัญทัดเทียมกันเพราะงานของพวกเราเฉพาะตนเฉพาะท่านก็คืออธิจิตเตชาโยโคก็คือเป็นกิจการงานของสมณะ ที่เราท่านจะต้องนะ ดุมด้วย ตนเองนะอุบด้วยตนของตนเองก็คือไม่ได้อวดอ้างใครนะต่างคนต่างเร่งรัดความภาคความเพียรนะต่างคนต่างเร่งขวนขวายในที่ที่ของตนใน ที่ตั้งที่อยู่ของตนนะเรียกว่าอุบด้วยดุมธุดงค์ นะเป็นภาษาที่ครูบาอาจารย์ท่านว่านะนิ่งอยู่ปฏิบัติอยู่นะไม่ได้นะเที่ยวโฉงฉางอวดตัวแต่ประการใดเอาแต่ว่าตัวเราคำนึงคำนวณนะสำนึกสำเนียกในเรื่องของความงามนะมีอนุปวาโท วาจางามไม่เบียดเบียนใครอนุปคาโตการกระทำงามไม่เบียดเบียนใคร นะปาติโมกเขจะสังวโรความสำรวมใน นะอาจาระโคจระหรือความสำรวมในจริยาของตนเองนะก็ให้ได้ความงามขึ้นมานะตนงามหมู่คณะงามธรรมะงามปาติโมกเขจะสังวโรนะแปลตรงตัวก็ว่าสำรวมในนะพระปาติโมกข์สำรวมในศีลปาติโมกข์ นั่นคือว่าเราอยู่ในชั้นศีลใดเราก็สำรวมตนรักษาตนในชั้นของศีลนั้นๆวัดปฏิบัตินั้นๆในอย่างนี้ก็จะได้ถึงที่สุดนะมัตตัญญุตารู้ประมาณในการรับเข้ามาทางตาหูจมูกปากลิ้นกายใจเพราะเหล่านี้ ก็เป็นอาหาร กลิงกราหารอาหารที่กลืนกินเป็นคำคำนั่นเป็นอาหารอย่างหนึ่งอาหารได้ดูได้ยินได้ฟังได้แลได้เห็นได้สัมผัสรับรู้ ก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งอาหารทางใจ ธรรมะมรรคผลบุญกุศลก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งอาหารอย่างหนึ่งการได้รับรู้ นะเรื่องโลกเรื่องธรรมทั้งหลายก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งอาหารเหล่านี้ ก็ชื่อว่าอาหารอยู่ดีนะการสำรวมในเรื่องของมัตตัญญุตา กินความลึกและกว้างนะที่พาให้เราท่านได้นิ่งขบคิดตรึกตรองใคร่ครวญนะในตนของตนถึงที่สุดแล้วปันตัญจะสยนาสนังนะการอยู่อย่างสงบสงัดเรียบง่ายเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายนะความงามก็เกิดขึ้นนะอันนี้ เป็นหลักการเป็นหลักใหญ่ในพระพุทธโอวาทในหมวดของพระปาติโมกข์เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดง9 เดือนหลังจากที่ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมา สัมโพธิญาณแล้วในคราวนั้น นะกล่าว ลำดับสืบกันมาว่าพระอรหันตเจ้าล้วนแล้วแต่ไม่ได้นัดหมายกัน 1,250 รูปมาประชุมกัน เมื่อเช้ามี คุณโยมท่านหนึ่งดักหน้าถามผมว่าท่านอาจารย์ในระหว่างนั้น9 เดือน ได้พระอรหันต์ขึ้นกี่รูป ก็เลยได้ไปเสาะค้น ข้อมูล ตั้งแต่วันวานวันก่อนที่เขาถาม เมื่อเช้าก็มีผู้หนึ่งถามขึ้นว่าภายใน9 เดือนพระพุทธเจ้าตรัสโปรดเทศนาว่าการ แนะนำพระอรหันต์เกิดขึ้นได้ในโลกแล้วเท่าใดก็นับหนึ่งพระ ปัญจวัคคีย์มี5นับ2ภัททวัคคีย์มี30นับ3พระ ยสกุลบุตรพร้อมหมู่เพื่อน50 รูปกับ1นะพระยสกุลบุตรนะอีกกลุ่มหนึ่งต่อมาก็กลุ่มของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร250กับ2รูปนะแล้วก็เป็นหมู่ ของ กัสสปะสามพี่น้องรุเวรา นาทีขยา กัสสปะ ผู้พี่ชายใหญ่ได้500ผู้น้องกลาง ได้300ผู้น้องเล็กได้200 200 300ก็เป็น500 503ก็เป็น 1,000 นะก็3รูปนะอันนี้คือบรรดาพระอรหันต์นะที่เกิดขึ้นในขณะ9 เดือนนะก็ได้พระอรหันต์ทั้งหมดนะ 1,342 รูปกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแต่อันนี้ก็ถวาย เป็นความรู้นะถ้าเผื่อว่ามีโยมนะที่เขา สืบเสาะสืบถามนะเรียนรู้พระไตรปิฎกบางครั้งนะหมู่ เพื่อนน้องนุ่งลูกหลานทั้งหลายนะมาใหม่ๆก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะภายใน9 เดือนนั้นมีเหตุการณ์อะไรนะเกิดขึ้นก็ลองไปไล่เรียงลำดับดูนะนับตั้งแต่โปรดพระปัญจวัคคีย์นะเสร็จแล้วพระพุทธองค์เสด็จไปนะก็ไปเจอภัททวัคคีย์นะที่ตามหาหญิงคณิกาที่เอาเครื่องแต่งกายไปพระพุทธเจ้าประโยชน์อะไรที่จะไปหาคนอื่นหาตัวเองดีกว่านะอย่างนี้ก็ได้สดับได้ยั้งใจนะอันนี้คือส่วน เบื้องต้นแห่งความเป็นมาของพระอรหันต์ซึ่งพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญแบบสัทธาธิกะมีอยู่เพียงครั้งหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้า บำเพ็ญอย่างปัญญาธิกะพระพุทธเจ้าบำเพ็ญอย่างศรัทธาธิกะพระพุทธเจ้าบำเพ็ญอย่างวิริยะธิกะนั้นมีเหตุการณ์การชุมนุม แตกต่างกันไป อันนี้เป็นข้อคติของโอลปู่จามหาปุญโญ ซึ่งท่านให้เป็น แนวคิดข้อคิดเอาไว้ว่า พระศรัทธาธิกะพระปัญญาธิกะพระศรัทธาธิกะ พระวิริยะธิกะท่านมีการชุมนุมครั้งใหญ่ในพุทธศาสนา นั้นต่างกันนะแต่อันนั้นไม่ได้เป็นประเด็นนัยยะที่จะสำคัญ แต่ที่สำคัญก็คือความงามนะความงามที่พวกเราจะต้องทำให้งามงามตนด้วยวินัยงามหมู่คณะด้วยอาจาระสามัคคี งามธรรมะด้วย หิริโอตปะขันติและโสรชะฉะนั้นให้หมู่ท่านทั้งหลายหมู่เพื่อนได้สังเกตว่านาในโอวาทปาติโมกข์ทำไมต้องขึ้นนาขันติปรมังตโปติติฆานิพพานังปรมังวัฏฏันติพุทธานะหิปปชิโตปรุปกาติสัมวโนโหติปรังเวเหทะยันโตนาก็ไปใคร่ครวญตรึกตรองว่าขันติคือความอดทนอดกลั้นโสรจะคือความสงบเสงี่ยมรู้เจียมรู้ถ่อม ทำไมพระพุทธศาสนาหรือพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประกาศคำนี้ขึ้นมาว่าทำไม เมื่อออกไปประกาศพระศาสนาแล้วต้องอดทนอดทนแล้วก็ต้องคำนึงถึงตนเองด้วยว่าตนเป็นสมณะในพุทธศาสนาอย่าไปว่าร้ายใครนะอย่าไปจ้วงจาบใครนะอย่าไปโจมตีใครด้วยวาจาอย่าไปเบียดเบียนใครแต่ด้วยการกระทำทางกายทางวาจานะ ก็ในคราวนั้นพระพุทธศาสนาของเราเป็นพระศาสนาน้องใหม่นะเกิดขึ้นใหม่เลยนะครูทั้งหกนั้นอลังการนะทั้งลาภสักการะทั้งผู้คนเคารพนบนอบกราบไหว้สาธุพระพุทธองค์อุบัติขึ้นในโลกใหม่ นะเขาย่อมค่อนแคะเหน็บแนมเพราะแนวคำสอนของพระองค์ชัดเจนไม่มีการหลอกลวงไม่มีการล่อหลอกไม่มีการปิดบังอำพรางนะเขาจนต่อเหตุผลเขาจำนนนะต่อพระปัญญาของพระพุทธเจ้า จึงมีการโจมตีด้วยวาจาเบียดเบียนด้วยกิริยานะอย่างหนักหน่วงทีเดียวพระพุทธองค์เห็นว่า ถ้าออกไปแล้วต่อไปภายหน้าปุถุชนอย่างเช่นหมู่เราท่านทั้งหลายนี้จะต้องกระทบ กระทั่งนะกับทิฏฐิทัศนะ คำพูดกิริยาของผู้คนทั้งหลายอาจจะท้อถอยหรืออาจจะมีอารมณ์ตีโต้ตอบคืนเข้าไปนะพระพุทธองค์ว่า จึงให้สงบนะอยู่อย่างสงบนะสัมมโนโหติปรังวิเหทะยันโต อย่าลืมว่าตนเป็นใครตนเป็นสมณะสมณะผู้ลอยบาปสมณะผู้สงบเสงี่ยมรู้เจียมรู้ถ่อมตนอันนี้ก็ เป็นคำที่ กระผมได้ แปลงมาจากคำที่องค์หลวงปู่ท่านได้แนะนำไว้ท่านได้ชี้บอกไว้ แล้วก็แปลงให้เป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายหน่อยถ้าเป็นบาลี ลูกหลานน้องนุ่งที่บวชใหม่ก็จะ เกอะกังเก้อเก้อเขินต่อการทำความเข้าใจที่จริงแล้วก็คืออยากให้เราเป็นพระนี่แหละ เรารักษาความเป็นพระวระผู้ประเสริฐพอแล้วละแล้วจึงเป็นพระผู้ประเสริฐเท่านั้นเองนะถ้ารู้พอถ้ารู้ละแล้วก็รักษาปฏิโมกข์ไว้ได้นะทีนี้ก็มีนะเขาถามขึ้นอีกว่าวันมาฆบูชา เป็นวันพระ ภิกษุสงฆ์เป็นวันพระธรรมนะที่พระพุทธเจ้าประกาศพระธรรม ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่วันอาสาฬหบูชาก็ประกาศพระธรรมในท่ามกลางนะพระสงฆ์อุบัติขึ้นรูปแรกแต่วันวิสาขบูชาก็สำคัญทัดเทียมกันเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรมก็ประกาศแก่ พระสาวกในตอนหลังเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์พระนิพพานก็แวดล้อม ด้วยพระภิกษุสงฆ์ประทานปัจฉิมโอวาทนะก็สำคัญเสมอกัน วันสำคัญทั้งสามนั้นเป็นวันเนื่องด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ในสื่อสารมวลชนหรือความเข้าใจ ของผู้คนเขามักจะแยกว่าวันนี้เป็นวันพระพุทธนะวันนี้เป็นวันพระธรรมวันนี้เป็นวันพระสงฆ์ นะบูชาด้วยธูปสามดอกบูชาพระพุทธบูชาด้วยเทียนสองเล่มบูชาด้วยพระธรรมบูชาด้วยดอกไม้นานาบูชาพระสงฆ์ซึ่งมาจากลูกชาวบ้านต่างตระกูลแต่ที่จริงแล้ว ก็มีเนื้อหาเดียวกันนะคือบูชาพระรัตนตรัยนะแล้วก็เป็นอันแล้วเสร็จเท่านั้นซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำ การปฏิบัติตนเป็นโยมเป็นคฤหัสถ์ก็ปฏิบัติตนให้งดงามเป็นเราเป็นพระก็ปฏิบัติเราผู้เป็นพระให้งดงามอันนี้ก็ขอ พระเดียงแจ้งแก่ น้องนุ่งลูกหลานผู้เข้ามาศึกษาใหม่แล้วก็หมู่เพื่อนนักกัลยาณมิตรพร้อมกับยกไว้เป็นเครื่อง ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะที่ได้ แนะนำพร่ำบอกแก่เราแล้วก็เป็นโอกาสอย่างดีนะอย่างงามที่พวกเราได้มาระลึกถึงนะในคราวนี้ดังนั้นในคราวนู้น นะพระอรหันตเจ้าทั้งหลายนะที่ไม่ได้เข้ามาในที่ชุมนุมนั้นท่านไปที่ใดนะก็หลังจากที่พระพุทธองค์นะตรัสโปรดแล้วพระองค์ก็บอกสอนให้ไปเผยแผ่ ท่านอาจจะต้องเดินทางไกลนะไม่ได้นะชุมนุมและไม่มีกิจพระอรหันต์ท่านย่อมรู้กิจของตนนะท่านไม่มีกิจในการเข้ามาร่วมชุมนุมนะท่านก็เผยแผ่พระธรรมต่อไปนะฉะนั้นก็นะ 1,342 นะรบ 1,250 92 รูปนะที่ไม่ได้เข้ามาสู่ในที่ชุมนุมนั้นนะก็นะเป็นเรื่องที่ฝากไว้ว่าเราจะไปคิดในแง่มุมใดนะก็ตามนะคิดในแง่มุมเดียวว่าพระพุทธองค์ทรงหวังความงดงามความดีงามนะความสงบงาม ให้แก่เราท่านจะได้ประพฤติปฏิบัติตามทีนี้กล่าวเมื่อคราวอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ถ้าชั้นแห่งเราท่านทั้งหลายไม่ศึกษาไม่เรียนไม่รู้ อนาคตก็จะไม่มีใครสนใจไม่มีใครใส่ใจนะซึ่งเป็นประเด็นอย่างเช่นนะมีโยมเข้ามาถามว่ามีพระอรหันต์เพียงแค่ 1,250 รูปใช่ไหมเท่านั้นใช่ไหมบอกไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะไล่เลียงให้ฟังนะอันนี้ก็เป็นเราต้องนะเหนือกว่านะผู้ที่เขาศึกษานิดหน่อยนะไม่ใช่เหนือมากเหนือนิดหน่อยเอาชัดเจน นะก็จะได้คำตอบว่าเป็นมาอย่างไรนะอันนี้เป็นหลักสูตรนะนักธรรมนอกคัมภีร์นะว่าท่านเป็นใครบ้างอยู่ที่ไหนนะไม่ได้เข้าชุมนุมกี่รูปนะเข้าชุมนุมแล้วในยะที่จะจดจำง่ายๆก็คืออาทิงามเบื้องต้นมัชเชงามท่ามกลางปาริโยสานะงามที่สุดในงามเบื้องต้นตนงามงามท่ามกลางหมู่คณะสงฆ์งาม งามที่สุดก็คืองามในพระธรรมวินัยนะเป็นอริยะเจ้าขึ้นมาก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะในปีนี้ทวนมา 2564 นะพระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์มาแล้ว 2,608 ปีนะ 2,608 ปีนะไม่นับพรรษา แรกนั้นนะก็45นะ44นับมา จนถึงปีนี้ นะความที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และคงดำรงรักษาไว้ก็ถือว่านะเป็น ความงดงามของพระโบราณอาจารย์เจ้าที่ฝากไว้รักษาไว้ทนุถนอม นะส่งไม้ส่งมือต่อมาจนถึงมือของเราท่านทั้งหลายนะก็จะได้ ปฏิบัติได้ตามกำลังนะอยู่ในอารามใหญ่อารามน้อยอารามใดก็ตาม นะจงทำความงดงามทั้งแก่เราด้วยทั้งแก่หมู่คณะด้วยทั้งแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมด้วยนะอย่าไปทำร้ายใครเขาอย่าไปทำร้ายตัวเองก็เป็นอันใช้ได้นะก็ขอน้อมถวายกำลังใจนะให้หมู่เพื่อน น้องนุ่งครูบาอาจารย์จะได้มีรอยยิ้มในหัวใจนะคือมีความ งดงามในหัวใจเราก็จะงามไปได้โดยลำดับสืบต่อนะบรรลุมรรคผลในที่สุดตอนไหน ก็ตอนนั้นแต่ตอนนี้คำนึงถึงความงามนะเบื้องต้นท่ามกลาง นะให้ดีงามนี้ก็ขอ นะกราบด้วยความเคารพขอถวายนะแง่คิดด้วยความเคารพ นะจากนี้นะสวดท้ายพระปาติโมกข์สวดโอวาทพระปาติโมกข์พร้อมกัน
สาธุ
พุทธังสรณังคัจฉา มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโยติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิโยติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิโยติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โยติธังโกเตนะภะคะวะตา
ชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะโอวาทปาติโมกขังติหิตาทานิขันติปรมังตโปติติกานิพพานังปรมังวทันติพุทธานาหิปัปปชิโตปโรปกาติสามโนโหติปรังวิเหทยันโตสาปปะปัสสะกรณังกุศลสุปสัมปทาสาจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังอนุปวาโนอนุปกาโตปาติโมเขจะสังวโรมาตัญญุตาจะภัตตสมิงมันตัญจะสยนาสนังอาทิจิตเตจาโยโคเอตังพุทธานาสาสนันติ
ปาสิตามิดังเตนะภะ
คะวตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะสัมปันนาสีลาภิกเววิหารถาสัมปันนาปาติโมกขาปาติโมกขาสังวราสัมมุตาวิหารถาอาจารโคจราสัมปันนาอนุมาเตสุวเชสุปยทัสสาวิสมาดายาสิกขาสิกขาปเนสุติตาสมาธิอัมเหหิสิกิตาปังสัมปันนาสีลาวิหริสามาสัมปันนาปาติโมกขาปาติโมกขาสังวราสัมมุตาวิหริสามาอาจารโคจราสัมปันนาอนุมาเตสุวเชสุปยทัสสาวิสมาดายาสิกิสามาสิกขาปเนสุติ เอวังนิโนสิกขิตปัง
สินดาโสตัง
ปรกัมมากาเมปนุตพระมนานาปะหายามุนิกาเมเนกัตตมุปปัจจติกายิราเจกวิดาเทนังดัมหาเมนังปรกเมสิทิโรหิปริปาโชวิโยอัคิระเตระชังอาคาตังดุกตังเสยโยปัจจตปฏิดุกตังกาตัญจะสุขตังเสยโยยังกัตวานานุตปติกุโสยถาลุกาหิโตอัตถเมวานุกันตติสามัญญังดุปรามัตทังนิรายาโยปคัตติยังกินจิสีลังกัมมังสังกิริทันจะยังวตังสังกสรังพระมจริยังนาตาโหติมหาปลันติ
กราบไหว้พระบุรพาจารย์อีกวาระหนึ่งกราบ ขอโอกาสผม ขอถวายชยันโต ได้เป็นเจ้าวาดใหม่ ขอโอกาส ชยันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุนิตังสุขโนสุโมโนจะสุยิทังพระมจาริสุปดาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปดาขินังปดาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปดาขินาปดาขินานิกตวานลปันตเท ปดาขิเน สาธุ